การทำงานเพื่อหารายได้พิเศษของนักศึกษาในไต้หวันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวร่ำรวยหรือยากจน หรือเรียนอยู่มหาวิทยาลัยชื่อดังหรือไม่ ส่วนใหญ่แทบจะทุกคนก็มักจะทำงานพิเศษ เพื่อที่จะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ หูซินยูหรือเทเรซาฮูวัย 21 ปี เป็นนักศึกษาปีที่ 3 จากคณะศิลปศาสตร์ เอกวรรณคดีอังกฤษ แห่งมหาวิทยาลัยเจิ้งจื้อ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังระดับต้นๆของไต้หวัน แม้ทางบ้านของเธอเป็นเจ้าของกิจการทำโรงงานเหล็ก แต่เทเรซาฮูต้องการที่จะแบ่งเบาภาระทางบ้านของเธอ เธอจึงเลือกที่จะทำงานพิเศษในร้านมอสเบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดัง เทเรซาแบ่งเวลาวันละ 4 ชั่วโมงต่อวันเพื่อทำงาน หรืออาจจะมากกว่านั้น โดยสามารถหารายได้ 150 ไต้หวันดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือราว 165 บาท เธอบอกว่าค่าขนมของเธอปกติอยู่ราวๆ 11,000 บาทต่อเดือน ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในกรุงไทเป ถ้ามันเก็บออมและไม่เที่ยวหรือช้อปปิ้งจนเกินไป นอกจากนี้เธอยังขยันเรียนภาษาไทย และกำลังเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อเข้าร่วมโครงการทัศนศึกษาในประเทศไทยอีกด้วย How do you manage your time between studying and working?
Oh, because now I'm a junior, so I don't have so much classes in school, and most much time my class most in Monday and to Wednesday. So I choose to work here to Thursday to Sunday.
我觉得他安排的很好，因为他学一样东西非常的认真，他就是做笔记那些都做得非常仔细。因为像我就肯定不会这样做，就是他分得很清楚这样。
ในไต้หวัน เทเรซาไม่ใช่คนเดียวที่พยายามจะหาเลี้ยงตัวเอง แต่มีนักเรียนอีกจำนวนมากเช่นกันที่ออกไปทำงานพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารหรือสอนพิเศษตามสถาบันต่างๆ
การทำงานของนักศึกษาไต้หวันเนี่ย ทำกันเกือบทุกคน จริง ๆ แล้วเขาจะต้องทำอยู่แล้วทำไมถึงต้องทำอันที่หนึ่ง เพราะว่าต้องการเรียนรู้ว่าเราจะเข้าสังคมได้ไง คือว่า เขาจะต้องฝึกตั้งแต่ตอนที่อยู่ทำงานอยู่ ถ้าหากว่าเขาไม่ทำงานเนี่ย หมายถึงว่า แสดงว่าเขาจะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถทำได้ หรือว่าเขาไม่อยากจะทำเพราะเขาต้องการจะให้จบเร็วๆ แต่โดยส่วนใหญ่นักศึกษาเนี่ยเขาต้องทำกิจกรรมกับร่วมกับมหาวิทยาลัยก็คือชมรม หรือไม่ก็ออกไปทำงาน
เด็กนักเรียนแต่ละคนในไต้หวันถึงจะมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ต่างกัน หรือสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ถูกปลูกฝังในสังคม คือการที่เด็กแต่ละคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาเลี้ยงตนเอง ศักดิ์ชาญชัยอักพงศ์ถ่ายภาพ สิริรักษ์Saengchanchai รายงานจากไต้หวัน